วันนี้จะมานำเสนอประเพณีตักบาตรดอกไม้ที่จังหวัดสระบุรี จัดที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร โดยประเพณีตักบาตรดอกไม้ถือเอาวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 8 ถึงวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี หากปีใดเป็นปีอธิกมาสให้เลื่อนไปเป็นเดือน 8 หน 2 ประเพณีตักบาตรดอกไม้หรือดอกเข้าพรรษา นับเป็นมรดกของท้องถิ่นของอำเภอพระพุทธบาทที่สืบทอดปฏิบัติกันมา ตั้งแต่มีการค้นพบรอยพระพุทธบาท ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ในสมัยของพระเจ้าทรงธรรม จึงได้มีการกำหนดเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทขึ้น2 ครั้ง เดือน 3 และเดือน 4 ของทุกปี แต่ช่วงฤดูฝน ใกล้วันเข้าพรรษา มักจะมีดอกไม้ท้องถิ่นอย่างดอกเข้าพรรษา ที่มีลักษณะคล้ายต้นกระชาย หรือต้นขมิ้น ลำต้นขึ้นเป็นกอ สูงประมาณ1 คืบ มักขึ้นอยู่ตามเขาใกล้กับรอยพระพุทธบาท ส่วนดอกของต้นเข้าพรรษา มีสีเหลือง สีขาว และสีม่วง และจะผลิตดอกในช่วงเข้าพรรษา ชาวบ้านจึงเรียกว่า ดอกเข้าพรรษา ชาวบ้านมีความเชื่อว่า ถ้านำดอกเข้าพรรษาสีม่วงมาถวาย เชื่อว่าจะได้บุญกุศลมากกว่าสีอื่น เพราะเป็นสีที่หาได้ยาก แต่ชาวบ้านนิยมนำดอกสีเหลืองมาถวาย เพราะหาได้ง่ายตามท้องถิ่น แต่ในปัจจุบันประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา มักจัดพร้อมกับการถวายเทียนพรรษา ซึ่งมีระยะเวลา3 วัน ในวันแรกช่วงเช้าจะเป็นการตักบาตรพระสงฆ์ จากนั้นช่วงสายจะเป็นการถวายเทียนพรรษา ต่อมาในช่วงบ่าย คนที่มาร่วมงานจะได้ชมการแสดงและขบวนต่างๆ ส่วนวันที่ 2 และ 3 จะเป็นการถวายดอกเข้าพรรษาแก่พระภิกษุสงฆ์ ในช่วงเช้าชาวบ้านจะเอาดอกพรรษามามัดรวมกับธูปเทียน เมื่อพระสงฆ์เดินมาถึงชาวบ้านจะอธิษฐานแล้วนำดอกพรรษา ธูปเทียน ดอกไม้ ใส่ลงในบาตร เมื่อพระสงฆ์เดินรอบแล้ว ก็จะเดินกลับมาขึ้นบันไดนาค เพื่อนำดอกไม้เข้าไปในมณฑป เพื่อให้เป็นเครื่องสักการะรอยพระพุทธบาท ก่อนพระสงฆ์จะเดินเข้ามณฑป ชาวบ้านจะเอาน้ำเปล่ามาชำระล้างเท้าพระภิกษุสงฆ์ เพื่อเป็นการชำระล้างจิตใจ และการล้างบาปของตน หลังจากนั้นจะเอาดอกไม้มาสักการะพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี ซึ่งเป็นที่บรรจุพระเขี้ยวแก้วจำลองขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระภิกษุสงฆ์ผู้จะเข้าจำพรรษา จะต้องตั้งอธิษฐานจิตเปล่งวาจา จะขออยู่จำพรรษาในวัดสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง จนครบ3 เดือน